แดงอเมริกาน้ำเงินพม่านะ คู่นี้ก็ไม่น่ารอดอ่ะดูไม่น่ารอดนะ ฝรั่งชนะน็อกนะนี่เป็นภาพช้านะ ภาพช้าภาพช้า ไอ้ฝรั่งนี่ชนะน็อกนะนี่เป็นภาพช้านะภาพช้ายกที่หนึ่ง ไม่น่ารอดนะนี่เป็นภาพช้านะไอ้แดงชนะน็อกไปแล้วนะตีเข่าน็อกนะเป็นภาพช้าภาพช้า เอาเหมือนเนฟ้าสั่งคลองสวนพลูรีสอร์ท เรียบร้อยน้ำเงินจะนอนแล้วนะนี่เป็นภาพช้านะ น้ำเงินนี่เพิ่งหัดต่อยมวยวันนี้วันแรกว่าไม่รู้ ดูไม่น่ารอดนะแดงตีเข่าน็อกนะนี่เป็นภาพช้านะ ภาพช้าภาพช้า ไม่น็อกนี่ไม่เอาตังค์นะ <laughs> ภาพช้าภาพช้ามันน็อกไปแล้วแดงน็อกไปแล้ว
เดินตี ทิมแทงก็เรียบร้อย
น็อกไปแล้วน็อกไปแล้วตีเข่าน็อกตีเข่าน็อก อันนี้เป็นภาพช้าภาพช้า มวยน็อกไปแล้วนะภาพมาถ่ายดูนะ ภาพช้าภาพช้า ไอ้น้ำเงินนี่ดึงราคาเปล่าไม่รู้นะแต่มวยมันน็อกไปแล้วนะนี่ภาพช้านะครับ น่าจะโดนน็อกด้วยเข่านะไอ้แดงจับตีทีน็อกเลย
เรียบร้อย
ตีเข่าน็อกตีเข่าน็อก
แทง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 
แดงตีเข่าน็อกนะ
มวยอะไรเนี่ยกันงง
เด้อ
ราชดำเนินตอนนี้ราชดำเนินมวย
โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยตีได้ตีเฮ้ยตีตีตีได้ตีตรงตรงตีตรงหน่อยเออเฮ้ย ตีตรงตรงตรงตีเอ้ยตี ตีได้ตี ตีได้ไอ้ตีได้ตีได้ตีเข่าน็อกแล้วนี่ภาพช้าภาพช้ามันน็อกไปแล้ว น็อกไปแล้วนะน็อกไปแล้วนะภาพช้าภาพช้า ฝรั่งตีเข่าน็อกไปนานแล้วนะภาพช้าภาพช้า เหลืออีกสามสิบห้าวินะ คนตีไม่เหนื่อยนะคนอ่า
เอาละครับไม่มีราคาตอนนี้เรียบร้อย ตีตี
ไม่ทิ้งตัวเรา
ยี่สิบเจ็ดวินาที
ยี่สิบเจ็ดวิยี่สิบเจ็ดวิ
ครับแอนโดจากสหรัฐ
มวยพม่านะครับน้ำเงินพม่านะครับแดงอเมริกานะ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยตีตีเอ้ยตี
ได้ตีกระสอบแล้วมาได้
โอ้หมดยกพอดีไม่ตีน็อกอีก
นะครับภาพช้า
ไม่ช้าแล้วไม่ใช่ภาพช้าเหลือเจ็ดวิ
เจ้าแอนโด สหรัฐครับเดิน
มันดึงปะวะ หมดยกที่หนึ่ง พม่ามันดึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันเคยตี สมัยกรุงศรีอยุธยาเคยตีเมืองไทยชนะไปแล้วนะอันนี้มาตีอเมริกา หมดหนึ่งขึ้นสองหมดหนึ่งขึ้นสอง ฝรั่งหมดหรือเปล่านะครับอเมริกานะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่พม่านะครับพม่า เมียนมาเมียนมา หมดหนึ่งขึ้นสองเหมือไม่รอดนะ น็อกแน่นอนนะเดี๋ยวไม่รู้ใครน็อกใครนะ คนสอนน้ำเงินนี่น่าจะเป็นพม่านะพ่อหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวดูหน้าก่อนใกล้ๆนะ หน้าเหมือนนักมวยเลยว่ะน้ำเงินน่ะ คนหนึ่งขึ้นสองนะครับเล่นรอดไม่รอดนะครับ ไอ้แดงนี่แทงชัดๆนะก็น็อกนะ
ถ้าตรงๆเลยนะ
ไม่ถีบก็ได้อะไรก็ได้น็อกหมดอ่ะ
จิ้มลำตัว
แต่มันต้องตีเข่าน็อกอ่ะ
แต่มันไม่ไหวแล้ว
แล้วน้ำเงินนี่มวยอะไรครับมวยอะไร
ดูเรื่องฮะ
น้ำเงินเป็นมวยอะไรครับ
มวยครบเครื่อง
ครบเครื่อง
มีทุกอย่าง
ก็เหมือนกะทิอ้วนพุงกะทิฮะ
วงนอกมีเตะมีต่อยวงในมีสู้เข่า
อ๋อสู้เข่า
เอาบุกลูก
เออรับได้ทุกลูกอ่ะมึงจะเข่ามาไงกูรับหมด
ครบเครื่อง
เป็นมวยครบเครื่องเนี่ย
เล่นมันต่อยน็อกเราเสียคนละเจ็ดพันเลยนะ
เฮ้ยผมต่อไปยังวะ ยี่สิบต่อสามสิบรองนะตามเชิง
สี่สิบต่อครับ
ออกให้ห้าร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ห้าร้อยออกห้าร้อย
ได้
ได้ป่ะ
ในนี้ในนี้ไม่มีนะผมแทงเมื่อกี้ไปแล้วหมดเลยเจ็ดพัน
แต่มันลบอยู่แล้วนะ
ผมยังไม่มีออกเลย
ไม่ออกว่ะ
ผมก็ไม่ออก ผมเหลือเจ็ดพันผมเมื่อกี้พัน
ถ้าแพ้ถือว่าล้างซวยไปนะครับใครเล่นแดงอ่ะ น้ำเงินได้ยาสามหมื่นนะครับ เทียบเงินพม่าไม่รู้เท่าไหร่นะผมอัตราส่วนไอ้เงินพม่าผมไม่รู้นะ สามหมื่นน้ำเงินได้ยาสามหมื่นพูดภาษาไทยรู้เรื่องเปล่าไม่รู้ ยกที่สอง
ล้านรูปีคือห้าห้าหมื่น
อ๋อล้านรูปีห้าหมื่น ยกสองปล่อยตัวนะไอ้แดงนี่แอนดี้นะครับอิมเนนแอร์นะ น้ำเงินพม่านะได้อาชีพประมาณ สามหมื่นนะให้อย่าโดนน็อกอ่ะสามหมื่น
สั่งคลองสวนพลูรีสอร์ทพันหนึ่ง ที่ตอนนั้นเปรียบสามสิบช่วงตัวครับไอ้ไอ้
ไอ้น้ำเงินทำไมมันต้องมุดหัวด้วยวะ
โอ้โหไปครับจันมา
อ๋อ
ออกไปอาจารย์
น้ำเงินนี่หมัดพระเจ้าหมัดพระเจ้า น้ำเงินนี่มันทำอาชีพอะไรวะอยากรู้จัง
ไม่ต้องออกอาจารย์เชื่อผม
น้ำเงินมันทำขายถั่วเปล่าวะ มันเหมือนแขกขายถั่วเลย
เออจะเป็นมวยหรือเปล่าเนี่ย
มันดึงมันดึงน้ำเงินดึงนะดึงดึง ดึงเงินออกจากกระเป๋า เอาไว้น้ำเงินสู้แล้วเว้ย น้ำเงินต่อยท้องโอ้ยห่างประวันวาหนึ่ง ไอ้แดงก็หยับเข้าหา ไอ้แดงอันนี้หยับเข้าหาไอ้แดงยับซ้ายยับซ้ายยับขวาโยนเข่าโยนเข่าโยนเข่าไม่มีอะไรน้ำเงินทนนะน้ำเงินครบเครื่องนะรับไปทุกอย่างทั้งศอกทั้งเข่า เบิกดึงราคาดึงราคาน้ำเงินดึงราคา ไอ้แดงเริ่มงงครับฝรั่งน้ำเงินไม่นอน ไอ้น้ำเงินต่อยท้องห่างวาหนึ่งไอ้แดงไต่ขวาเต็มท้องไอ้น้ำเงินท้าต่อยมาเด้ ต่อยมาต่อยมา ต่อยมากูรับได้หมดอ่าโยนมาอุ้ยรับได้หมดเลยอุ้ยตีเข้าไปเดตีอุ้ยไม่ตีอีก โอ้ได้เสียครับได้เสีย เฮ้ยเอาเงินควักมือเรียกได้ควักมือเรียก ไอ้แดงต่อยต่อยดีเอาเงินทนได้ครับ ไอ้น้ำเงินควักมือเรียกได้ควักมือเรียก เออเฮ้ยน้ำเงินต่อยขวาเกือบโดนห่างวาหนึ่ง ไอ้แดงขยับเข้าหา น้ำเงินเตะขวาโอ้ยเกือบโดนห่างวาหนึ่ง ไอ้หลังยิ้มหลังยิ้ม ไอ้หลังเดินเข้าในไอ้แดง น้ำเงินใช้ความความเป็นมวยกว่านะน้ำเงินนี่ความเป็นมวยดีกว่านะพลิกตัวออกจากมุมออกมา ไอ้ฝรั่งเดินเข้าไปจิ้มหมัดซ้ายน้ำเงินแกล้งเมา น้ำเงินแกล้งเมาแกล้งเมาจะหลอกให้แดงเข้ามา ไอ้แดงแทงเข้าไม่เป็นไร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 หลอกหลอก เป็นเป็นวิชาหลอกครับหลอกหลอกตีมาเออตีมาตีมาตีมาอุ้ยตีมาตีมาตีมาโอ้ยโอ้ย เกือบรอดเกือบรอด แอนดี้ชนะน็อกแอนดี้ชนะน็อกเกือบรอดเกือบรอดโอ้